ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับ คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับเหรียญ5บาทนะครับ เรามาแยกว่านะครับ เหรียญ ปีพ.ศ.ที่ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักนะครับโดยดูแค่ขอบเหรียญนะครับ จะรู้เลยว่าเป็นปีพ.ศ.ไหนนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่าเหรียญที่ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับโดยผมจะเอาเหรียญนะครับ มาเรียงกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมคลากันก่อนนะครับ สลับไปสลับกันมานะครับ เราจะให้เพื่อนๆทายด้วยว่าเหรียญไหนนะครับคือปีที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับว่า คือปีไหนนะครับ นะครับ ผมจะเอา นะครับ แนบแบบนี้นะครับ ว่าเหรียญที่ผมจะให้เพื่อนๆทายว่า ให้เพื่อนๆได้ทายพร้อมๆกันนะครับว่า เหรียญปีพ.ศ. 2541นะครับ ของเหรียญ5บาทนะครับ คือเหรียญไหนนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ขอบเหรียญจะไม่เหมือน นะครับจะมีความต่างนะครับ ถ้าเอามาเรียงกันแบบนี้นะครับว่าปี41นะครับ คือเหรียญไหนนะครับ จะจัดยากหน่อยครับ เพราะมันมีจำนวนเยอะนะครับจำนวนเยอะ นะครับ เดี๋ยวผมจะสงบนิ่งสัก2 วินะครับ2 วินาที นะครับให้เพื่อนเลือกทายดูครับว่าเหรียญปี41คือเหรียญ ไหนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะเฉลยนะครับเฉลยเพื่อนๆว่าเหรียญปี41คือเหรียญไหนนะครับ ปึ๊บ นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ เหรียญที่10นะครับ คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญที่10 จุดสังเกตนะครับก็คือ จะเป็น ทองแดงนะครับ ขอบจะเป็นทองแดงนะครับโดยเทียบกับ เหรียญอื่นนะครับ เห็นไหมครับ ทองแดงจะ เป็นสีที่ เข้มนะครับ เป็นสีที่สว่างกว่านะครับ บรรดาเหรียญพวกนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะแตกต่างนะครับความแตกต่างจะ ต่างกันเลยนะครับ ผมก็เลยสังเกตดูนะครับว่าเหรียญแต่ละปีพศเอามารวมกันดูนะครับว่า เหรียญปี41อยู่อันไหนนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับว่า เหรียญปี41ครับมีประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ ครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2541 นะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ เป็นทองแดงผสมนิกเกิลรู้สึกว่าทองแดงจะมีความเข้มข้นนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับ สามารถนะครับ เหรียญที่ เอามาทาบกันนะครับ จะดูขอบเหรียญก็จะรู้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญปี41นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของ พระบรม ฉายาลักษณ์นะครับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ดูด้านหลังฮะด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 41 นี้นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาหลังปี 40 นะครับ ซึ่งปี 40 จะเป็นปีที่หายากนะครับกว่าปีพศ 41 นี้นะครับ ก็ถือว่าจำนวนผลิตนะครับไม่เยอะนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับในปัจจุบันนะครับ สำหรับเหรียญปี 2541 นี้นะครับ ในเว็บไซต์นะครับมีการขายนะครับขายเหรียญนี้ อยู่ที่110 บาทนะครับ ครับ เข้าในเว็บไซต์นะครับดูนะครับ ของปีพ.ศ.นี้นะครับ110 บาทนะครับ เข้าใน Google ดูนะครับจะรู้ว่า มีการขายนะครับอยู่ใน ช็อปนะครับ หรือว่า ห้างดังนะครับ จะมีอยู่นะครับ สินค้าหมดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ หายากนะครับหายาก ปัจจุบันนี้นะครับ สังเกตนะครับ ขอบเหรียญนะรู้เลยนะครับเอามาเทียบกันนะครับ กับเหรียญเยอะๆนะครับเห็นไหมนะครับ เห็นไหมเพื่อน ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่าเป็นเหรียญปี41นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ขอบของนะครับ ทองแดงนะครับจะชัดเจนมากนะครับ สีจะเพี้ยนนะครับต่างไปจาก เหรียญแต่ละเหรียญนะครับ เพื่อนๆลองเอามาเทียบกันดูถ้ามีปีพ.ศ. 2541 นะครับ กับเหรียญ แต่ละปีพ.ศ. นะครับ มาเทียบกันดูนะครับ แล้วจะดูออกเลยว่าเหรียญนี่แหละคือ ปี41นะครับ เพื่อนๆชอบในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องคนส่องเหรียญครับได้หาข้อมูลครับเหรียญแปลกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ